ไลฟ์นี้ห้ามพลาด ซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นวันนี้ เขาช่วยผ่อน
ช่วยน้อยอะดิ
สูงสุด สี่หมื่น บาท โอ้โห และมีรางวัลอื่นๆอีกร่วม
ไม่กี่รางวัลหรอก
ห้า
นั่นไง
ห้าพันรางวัล โอ้โห แถมประกันหลังการขายอีก ห้า ปี
ได้ไหมทุกคน
ให้ ทุกคน
แบ่งเบาภาระสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาท ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้
ยามาฮ่าใจดี ช่วยผ่อนดีปะล่ะ
ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ บริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชน นำครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนบ้านคีรีเทพนิมิตร ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร โดยการนำของผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีสรัญยูเมฆอรุณกมล ผู้อำนวยการโรงเรียน ไปเรียนรู้นอกสถานที่ศึกษาธรรมชาติ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนและเหมืองทอง พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนมาเที่ยวชมดอกกระเจียวยักษ์ ในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านเขาโล้นหมู่ที่ หก ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร สำหรับดอกกระเจียวยักษ์ที่บ้านเขาโล้นแห่งนี้จะเริ่มให้ได้เห็นอย่างมากมายในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมของทุกปี และยังมีพันไม้และนกนานาชนิดให้ชม พร้อมทั้งถ่ายรูปกันอย่างจุใจตลอดระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทั้งนี้นายเศรษฐกรนาคพัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านเขาโล้นได้ฝากประชาสัมพันธ์ หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวขอเชิญทุกท่านเที่ยวชมดอกกระเจียวยักษ์กันเยอะๆนะครับ โดยจะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่ผู้ใหญ่เศรษฐกรโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก เก้า สอง